ตอนนี้เราจะพามาชม แปลงข้างในศูนย์นะคะ นี่ว่าเป็นอย่างไรบ้างฝีมือคุณลุงบุญมีและขึ้นงามดีนะคะ นี่ค่ะกำลังมีค้างนะคะ เริ่มปลูก ผักโขมเยอะมาก มะละกอนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชัยยาค่ะ ต้นกล้วยโอ้ งอกงามมากดินแถวนี้อินทรีย์วัตถุเยอะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ watercress และนี่คือผักโขม งามจริงๆเลย ตอนนี้กำลังจะมีมะเขืองอกมานะคะเนี่ยแปลงใกล้ครัวเก่า คุณลุงบุญมีไปจากต้นของนี่ที่ทีมพี่ไทยมาทำหญ้าไว้นะคะ เดี๋ยวจะได้เพาะปลูกต่อเลยสุดยอดนะคะ พื้นที่ที่มาทำหญ้าเมื่อวานนี้ โอ้ อินทรีย์วัตถุอย่างดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็จะลงต้นไม้ได้เลยนะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ